สวัสดีพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังทุกท่านครับ วันอาทิตย์คิดถึงพระสัปดาห์ที่ 2 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระวรสาร นักบุญลูกาบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 8 การประกาศของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง นักบุญมาระโกไม่ได้เริ่มต้นพระวรสารด้วยการลำดับพระวงศ์หรือการประสูติของพระเยซูเจ้า แต่ท่านเริ่มต้นโดยการเข้าสู่ประเด็นสำคัญนั่นคือข่าวดี ข่าวดีที่ว่านี้คือพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระคริสต์ หรือพระเมสสิยาและพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ที่สำคัญข่าวดีนี้อยู่ในแผนการของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มแรก และมาระโกพิสูจน์ความจริงข้อนี้ด้วยการอ้างคำพูดของบรรดาประกาศก และประกาศกท่านแรกที่มาระโกอ้างถึงก็คือ ประกาศกมาลาคี ที่กล่าวไว้ว่า พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า ดูเถิด เราส่งทูตของเราไปเพื่อตระเตรียมหนทางไว้ข้างหน้าเรา และพระเจ้าผู้ซึ่งเจ้าแสวงหานั้นจะเสด็จมายังพระวิหารของพระองค์ ประกาศกอีกท่านหนึ่งคืออิสยาห์ที่ทำนายไว้ว่าเสียงหนึ่งร้องว่าจงเตรียมมรรคาแห่งพระเจ้าในถิ่นทุรกันดาร จงทำทางหลวงสำหรับพระเจ้าของเราให้ตรงไป ประกาศกทั้งสองท่านล้วนทำนายถึงผู้นำสารที่จะมาเตรียมทางก่อนการเสด็จมาของพระเมสสิยาผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่มาระโกต้องการเน้นเรื่องเสียงในถิ่นทุรกันดาร ท่านจึงเอ่ยชื่อประกาศกอิสยาห์เพียงท่านเดียวสำหรับมาระโกผู้นำสารและเสียงในถิ่นทุรกันดารที่บรรดาประกาศกได้ทำนายไว้คือ ยอห์นบัพติสต์ ส่วนผู้ที่จะเสด็จมาคือพระเยซูเจ้า เมื่อเสียงในถิ่นทุรกันดารร้องว่าจงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรง จึงเท่ากับว่ามาระโกกำลังพิสูจน์ตั้งแต่เริ่มต้นพระวรสารเลยว่าพระเยซูเจ้าคือองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเราจะได้พร้อมในการรับเสด็จพระคริสต์เจ้า เมื่อพระองค์เสด็จมาในชีวิตของเราโดยการไตร่ตรองถึงชีวิตของเราในแต่ละวันว่า เราประพฤติตนอย่างไร ขอให้เราได้กลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตที่อยู่ในความผิดบาป ดำเนินชีวิตให้ศักดิ์สิทธิ์และมีความเลื่อมใสศรัทธา มีชีวิตอย่างสันติปราศจากมลทินและไร้ข้อตำหนิ และเช่นนี้พระองค์จะทรงกอบกู้เรา ให้พ้นจากอันตรายทั้งปวง เพราะพระองค์จะทรงดูแลเราเหมือนกับคนเลี้ยงแกะ ที่รวบรวมลูกแกะไว้ในอ้อมพระกร ทรงอุ้มไว้แนบพระอุระ และทรงนำแม่แกะอย่างทนุถนอม สุดท้ายนี้ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า เราเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราเตรียมตัว และเราเฝ้ารอองค์พระมหาไถ่ของเราอย่างมีความหวัง และมีความชื่นชมยินดี ต้อนรับพระองค์ทรงมาบังเกิดในชีวิตของเราอีกครั้ง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ